สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้คุณครูชาตรีสมคะเณย์ จะมาแนะนำวิธีการ ใช้ Google Classroom ในการส่งงานในการเรียนออนไลน์ว่า เราจะมีวิธีการ ทำงานในระบบ Google Classroom อย่างไรนะครับเราจะทำการบ้านแบบฝึกหัด ทำเสร็จแล้วเราจะส่งยังไง นะครับวิธีการทำ นะครับเราจะทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นนั้นนะครับครูจะแนะนำว่า ในแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือของนักเรียนนะครับ ควรจะมีแอปพลิเคชัน อย่างน้อยดังต่อไปนี้นะครับ 1. มี Google เอกสารนะครับ Google เอกสารนะครับ อันนี้เอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้สำหรับพิมพ์งานครับพิมพ์ใบงานพิมพ์การบ้าน ส่งในระบบ Google Classroom นะครับ อันที่2ครับมี Google Drive ครับ Google Drive และอันที่3มีแอป Classroom นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปว่าอะไรมันใช้ยังไงนะครับ นักเรียนครับใน ระบบ Google Classroom นะครับเวลาเราทำงานเนี่ย ถ้าเราใช้ Google เอกสาร เราใช้ Google เอกสารตัวเนี้ยเวลาทำเสร็จปุ๊บ นักเรียนทั่วไปอาจจะยังไม่ทราบแต่คนที่เคยใช้นะครับก็อาจจะรู้ พอเราเปิดแอปนี้ขึ้นมาปั๊บ เราไม่ต้องไปบันทึก หรือไปเซฟอะไรต่างๆนะครับนักเรียน มันจะถูกบันทึกอัตโนมัติ บันทึกไว้ที่ไหนครับ พอนักเรียนใช้อีเมลของโรงเรียนนะครับในขั้นแรกนั้นต้องใช้อีเมลของโรงเรียนในการเข้าสู่ระบบ แล้วก็ใช้ Google Classroom ด้วยอีเมลของโรงเรียน พอนักเรียนเปิด Google เอกสารขึ้นมาปั๊บ พิมพ์ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กพิมพ์ใบงานเสร็จแล้วเรียบร้อยปั๊บ งานของนักเรียนจะถูกเก็บอยู่ในนี้ครับ เก็บอยู่ใน Google Drive ของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นทันทีที่มือถือของนักเรียนมีเน็ตนะครับก็สามารถที่จะใช้ Google Drive เพื่อเชื่อมต่อกับไฟล์ต่างๆของนักเรียนได้ทันทีนะครับ ทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับนักเรียนปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ คือเราเข้า Classroom ด้วยเมลของโรงเรียนไม่ได้ นะครับ เราเข้า Classroom ด้วยเมลของโรงเรียนไม่ได้ ดังนั้น ถ้าเราใช้แอป Classroom แล้ว นะครับใช้แอปพลิเคชันนี้ แล้วพอเราจะเข้าร่วมชั้นเรียนเนี่ยมันเข้าไม่ได้เราจะทำยังไงนะครับ แต่ถ้าใครเข้าได้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับก็ง่ายนะครับถือว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นใช้งานง่ายนะครับ แต่มันก็มีหลายส่วนมีบางคนหลายคนที่ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะนั้นแอปนี้เราก็จะไม่ใช้นะครับเราจะไม่ใช้แต่เราจะมาใช้แอปที่ชื่อว่า Chrome อันนี้ถ้าไม่มีก็ต้องติดตั้งนะครับ ในกรณีที่เราใช้แอป Classroom แล้วมันเข้า เมลโรงเรียนแล้วเข้าไม่ได้ เข้าร่วมชั้นเรียนไม่ได้ ใช้เมลโรงเรียนยังไงก็เข้าไม่ได้ ให้ใช้ แอปที่ชื่อว่า Chrome นะครับ ใช้ตัวนี้ ก็จะเข้าได้ 100% นะครับ เข้าได้ 100% ดังนั้น นักเรียนไม่ต้องกังวลนะครับ โอเคนะครับ ตัวนะครับ แอปพลิเคชันที่เราควรจะมีในเครื่องนะครับ ควรจะมีดังต่อไปนี้ 1 Google เอกสารนะครับ 2 Google Drive 3 แอป Classroom 4 Chrome นะครับ ใช้ 4 ตัวนี้เป็นหลัก ในการเรียนในระบบ Classroom นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราจะเข้าเรียนใน Classroom มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะจำลอง รหัสนักเรียนนะครับว่าถ้าเราจะเข้าเรียนเนี่ยเราจะใช้ รหัสนักเรียนเข้าไปเราจะทำยังไงนะครับ